สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอัปเดตข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนอื่นครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับว่าที่กัปตันทีมคนใหม่นะครับมีการโหวตจากแฟนบอลมากกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับว่าจะให้ใครที่จะทำหน้าที่กัปตันทีมคนใหม่ในซีซั่นนี้นะครับแทนแม็กควาย แล้วก็ข่าวที่สองครับเงื่อนไขเดียวที่ทำให้ป๊อกบานั้นไม่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของเขานี่นะครับเคยพูดคุยว่าทีมไหน ที่จะเลือกก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็เผยเรื่องของโซชานะครับที่ดึงโอเล่เข้ารังนะฮะแล้วก็ท้ายสุดครับเรื่องสาเหตุที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีการพลาดดิวในส่วนของดิมเบเล่จากบาร์เซโลนานะครับนี่ก็คือข่าวที่ทุกท่านจะได้ฟังในคลิปนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวที่หนึ่งครับซึ่งล่าสุดนะครับก็มีการทำแบบสำรวจขึ้นมานะครับเพื่อให้แฟนบอลเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับได้แสดงความคิดเห็น ว่ากัปตันทีมคนใหม่เนี่ยของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยากได้นักเตะคนไหนที่ทำหน้าที่แทนแฮร์รี่แม็กไกวร์หลังจากที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เองนะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับถึงฟอร์มการเล่นแล้วก็ในเรื่องของการคุมอารมณ์ของตัวเองนะครับที่เจ้าตัวนั้นยังมีไม่มากพอแล้วก็เหมาะสำหรับในการทำหน้าที่กัปตันต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในเกมล่าสุดเนี่ยการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงหนึ่งประตูต่อหกเนี่ยในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้มีคลิปเสียงออกมาในการโต้เถียงกันระหว่างแฮร์รี่แม็กไกวร์กับมาคาเรสฟอร์ดนะครับหลังจากที่ อองตรีมาชิยาเนี่ยโดนไล่ออกโดยที่กัปตันทีมไม่ได้แสดงให้เห็นถึงการปกป้องเพื่อนแล้วก็ทวงถามถึงความยุติธรรมให้กับทีมมากพอซึ่งก็มีแฟนมากกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับได้แสดงความคิดเห็นว่า ใครควรจะเป็นหนึ่งผู้นำนั้นนะฮะซึ่งต่อมานะครับก็มีผลโหวตมีทั้งหมดอยู่สี่รายด้วยกันนะครับแล้วก็คนที่ได้เนี่ยมีคะแนนสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับจากทั้งหมดสี่คนนะฮะ อ่าโอเคไล่มาจากคนที่สี่แล้วกันนะครับคนที่สี่เนี่ยก็คือ ได้หนึ่งร้อยสิบสี่คะแนนนะครับจาก หนึ่งหมื่น รายนะครับนั่นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับคิดเป็นร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วก็อันดับที่สามครับ พอล ป็อกบาฮะได้ทั้งหมดหกร้อยสิบเจ็ดคะแนนนะครับคิดเป็นร้อยละ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันดับที่สองครับ หนึ่งพัน กับยี่สิบสอง คนนะฮะ คิดเป็นร้อยละสิบนะครับนั่นก็คือมาร์คัส เรดฟอร์ดครับ แล้วก็อันดับที่หนึ่งครับหลายๆคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดสครับได้คะแนน แปดพันแป ปดร้อยหกสิบสอง คนนะฮะคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือผลโหวตนะครับจาก หนึ่งหมื่น คนนะครับของแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั่วโลกนะครับว่าอยากให้ใครเป็น กัปตันทีมคนใหม่นะครับส่วนแฟนบอลมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับเงื่อนไขเดียวที่ทำให้พอล ป็อกบาเนี่ยไม่อยากย้ายหนีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในการพูดคุยผ่านรายการพอดแคสต์ราชาการซื้อขายนักเตะอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับมีการเผยว่านี่ก็คือเหตุผลเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำให้พอล ป็อกบานั้นยังคงอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือโรคระบาดโควิด สิบเก้า เท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสโมสรเก่าของเขาอย่างยูเวนตุสนะครับก็มีความกระตือรือร้นว่าจะนำแข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้กลับไปที่ตูรินในขณะที่พวกเขาเองก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งภายใต้การคุมทีมของอันเดรีย ปิโลนะครับโดยกุนซือยูเว่รายนี้เคยประสบความสำเร็จในการจับคู่ในแดนกลางกับพอล ป็อกบาในระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีความกระตือรือร้นที่จะทำให้พื้นที่กลางสนามตรงนั้นเนี่ยกลับมามีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งโดยการเซ็นสัญญากับเจ้าตัวที่มีความต้องการอยู่แล้วนะครับ ส่วนทางด้านพอล ป็อกบาเองเนี่ยก็มีการโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับสำหรับช่วงเวลาของเขาในอังกฤษนะครับหลังจากที่ย้ายกลับไปยังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยค่าตัวที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นสถิติโลกนะครับเมื่อปี สองพันสิบหก เนี่ยหลังจากที่สามารถคว้าแชมป์ลีกครับกับยูโรปาลีกกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข้งวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้นะครับก็ตกเป็นเป้าหมายแห่งการสบประมาทโดยมาตลอดนะฮะจากนักวิจารณ์เรื่องของฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอนั่นเอง ซึ่งยูเวนตุสเองนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยเวสตันแมคเคนนี่นะครับก็เข้ามาอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่ในแดนกลางสนามหลังจากที่ เบลส์มาตุสดี้นะครับก็ได้ย้ายไปยังอินเตอร์มิลานแล้วก็ซามี่เคลิดาอาจจะถูกปล่อยตัวเพราะทัพม้าลายยูเวนตุสต้องการที่จะปรับทัพอย่างจริงจังเพื่อในการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่ถึงนี้หลังจากที่ความเป็นจริงแล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันเป็นการซีซั่นที่ทำให้ปอล พ็อกบาเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บ เขายังมีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูการจ่ายบอลสำคัญแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับที่ดีกว่านักเตะในแดนกลางสนามของยูเว่ทุกคนที่ยังอยู่กับสโมสรในเสียอีกนะฮะ นั่นคือเป็นเหตุผลที่พวกเขาว่าทำไมเขาสนใจในตัวของพอล พ็อกบานะครับแม้จะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็อาจจะมีค่าตัวมหาศาลนั่นเองนะฮะ สำหรับข่าวต่อไปนะครับคาวานี่เผยว่าทีมที่อยากจะเลือกก่อนแมนยูนะครับ ซึ่งคาวานี่เองเนี่ยก็ให้บทสัมภาษณ์ในทาง อี เอส พี เอ็น นะครับสื่อกีฬาระดับโลกว่าโรมันเขียนข้อความมาหาผมโดยที่ความเคารพผมอย่างมากเขาอยากรู้ว่าผมเป็นยังไงบ้างในสถานการณ์แบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยหมายถึงว่าคาวานี่เนี่ยยังไม่มีต้นสังกัดนะตอนนั้นเรามีการพูดคุยด้วยความเคารพอย่างเต็มที่โดยโบคาเองเนี่ยเป็นทีมใหญ่ของโลกนะนักเตะทุกคนต่างก็อยากไปเล่นให้กับทีมนี้ทั้งนั้น ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีตั้งหลายคนนะครับที่อยากไปเล่นเช่นเดียวกัน ผมเคยคุยกันแบบลับๆนะครับกับโรมันอยู่บ้างแต่คุณต้องไปถามเขาเองว่า เขาอยากเล่าเรื่องนี้หรือเปล่าเราจะรอกันดูอนาคตว่าจะเป็นยังไงแน่นอนว่ามันคงเป็นเรื่องที่ดีมากหากสักวันหนึ่งเนี่ยผมสามารถไปเล่นที่โบคาได้นะครับผมต้องขอโทษโรมันด้วยนะครับในล่วงหน้าเนี่ยแล้วกันว่าถ้าหากเขาไม่อยากเล่าว่าเขาเคยคุยกับผมมาก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าตัวก็ออกมายอมรับนะครับว่าโบคาเองเนี่ยคือสโมสรในฝันแล้วก็เคยคุยเรื่องการย้ายทีมไปเล่นล่าตาข่ายยังถิ่นกับฮวนโรมันลิเกลเมรองประธานสโมสรที่ยอดทีมฟ้าขาวเอาบ้างไว้แล้วนะฮะเมื่อถึงวันที่ผมต้องกลับไปยังอเมริกาใต้นะครับผมจะไม่กลับไปแบบสมุสภาพผมต้องเป็นคนมองโลกตามความจริง ผมอยากจะลงเล่นตราบใดที่ผมยังมีความรู้สึกดี ผมจะลงเล่นในสองปีนี้แล้วค่อยมาดูกันว่าผมจะกลับไปเล่นที่อเมริกาใต้หรือไม่ หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยคาวานี่ได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับโรมาโน่ นักข่าวชื่อดังนะครับเผยว่าโซชานั้นเล่นใหญ่ดึงตราโอเล่เข้ารัง ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับผู้สื่อข่าวดังนะครับของอิตาลีมีการเผยว่าโซชานั้นซึ่งมีการเล่นใหญ่นะครับในการดึงอามัดดิยันโลนะครับตราโอเล่มีแนวโน้มมาร่วมทีมให้ได้ ซึ่งจากรายงานข่าวนะครับบอกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีการจ่ายเงินให้กับแข้งรายนี้นะครับถึง สี่สิบ ล้านยูโรนะครับเพื่อดึงแข้งวัย สิบแปด ปีรายนี้นะครับมาอย่างถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้ในเร็ววันนี้ซึ่งคาดการณ์ว่านะครับน่าจะเป็นเดือนมกราคมปีหน้านะครับที่จะย้ายเสร็จสมบูรณ์นะฮะแม้ว่าที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวมีการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลงเล่นรวมเพียง ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นจาก สาม เกมแต่ฟอร์มการเล่นกับทีมเยาวชนดูแววว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นดาวดังในอนาคตได้อย่างแน่นอนแม้ว่าแข้งรายนี้เพิ่งขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ลงเล่นรวมเพียง ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นจาก สาม เกมแต่ฟอร์มการเล่นกับทีมเยาวชนก็ดูวี่แววว่าน่าจะไปได้สวยนะครับแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นดาวดังได้ในอนาคตอย่างแน่นอนแล้วก็โรมาโน่เองเนี่ยก็มีความมั่นใจว่ายูไนเต็ดเองเนี่ยจะทำให้ดิยันโรก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในวัยเดียวกันและก็เชื่อว่าน่าจะได้เซ็นสัญญากับดาวรุ่งอนาคตไกลรายนี้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าโซชาเองเนี่ยได้เฟซไทม์หานักเตะเพื่อแสดงความจริงใจและก็ชื่นชมอย่างสูง พร้อมกับบอกว่าตราโอเล่เป็นคนสำคัญในอนาคตของสโมสร ในขณะเดียวกันนะครับก็บอกว่านักเตะ ว่าเขาต้องใช้เวลาในการปรับสภาพเข้ากับชีวิตในอังกฤษ แต่เชื่อว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีม ครับนี่ก็คือความคิดเห็นของโซชานะครับหลังจากที่ฟาบริซิโอ โรมาโนได้กล่าวทิ้งท้ายนะครับ ซึ่งจากรายงานดังกล่าวนะครับบอกว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยมีการบรรลุข้อตกลง เรื่องข้อเสนอในสัญญายืมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โดยปีศาจแดงนั้นพร้อมที่จ่ายค่าเหนื่อยให้กับเดมเบเล่ตลอดระยะเวลาที่ค้าถิ่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ทว่าปัญหาเกิดขึ้นเมื่อบาร์เซโลนาเองเนี่ยพยายามจับเขาขยายสัญญาที่กำลังจะหมดลงไปในปี สองพันยี่สิบสอง ออกไปเป็นในปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบในการต่อรองในอนาคตของเดมเบเล่นะครับ ซึ่ง Daily Mail นะครับอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็มีการชี้ชัดเรื่องการปฏิเสธการขยายสัญญาของเดมเบเล่ ทำให้บาร์เซโลนานั้นไม่อาจเดินหน้าในการคว้าตัวเมมฟิสเดปายเมื่อไม่สามารถหาเงินทุนเพื่อดีลดังกล่าวในช่วงทันเวลาที่กำหนดนะครับทำให้อนาคตของเดมเบเล่ในถิ่นคัมป์นูเนี่ยเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับการซื้อขายในตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็คือข่าวทั้งหมดนะครับที่เราได้ทำการอัปเดตให้กับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับได้ทราบความเคลื่อนไหว ถ้าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ